สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับผมมีข่าวอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยเนาะ กับข่าวของ <laughs> คนนี้ครับ เฮ้อ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ใช่เรียบร้อยไม่ใช่เรียบร้อยว่าเขามานะเรียบร้อยว่าเขาไปนะครับ โอเคก็เอ่อคริสตอฟฟอยนะครับผมก็คือเป็นทางการแล้วว่าจะอยู่กับเอ่อเรดบูลซาลบวกต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นแถลงจาก เอ่อ Twitter ของ เอ่อซาลบวกเลยนะครับก็ ยืนยันแล้วนะว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะให้ฟอยเนี่ยอยู่กับสโมสรต่อไปนะครับแล้วก็ข้อตกลงที่บรรลุในสัญญาระหว่างเอ่อที่ตกลงกันระหว่างฟลอยกับเชลซีเนี่ย เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยก็ยกเลิกไปนะครับผมแล้วก็เขาจะอยู่กับซาบวกต่อไปเนาะในฐานะผู้อำนวยการนะครับผมอันนี้เป็นรายงานเสริมจากโรมาโน่ด้วยนะครับโรมาโน่ก็แหกไปแล้วนะเรียบร้อย เออ โอเคแล้ว มีสัมภาษณ์นะครับผมฟอยก็บอกว่าใช่มันเป็นเรื่องจริงที่เชลซีเนี่ยต้องการผมนะแล้วก็เราได้พูดคุยแล้วก็ผมรู้สึกภูมิใจมากที่พวกเขาให้ความสนใจนะครับ แล้วก็พอมาอยู่ในจุด ในในสถานการณ์ที่ ต้องมาคิดในมุมส่วนตัวเนี่ย ผมก็ได้ข้อสรุปว่าผมอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้ว และที่นั่นก็คือซาวบวกนะครับและการเปลี่ยนแปลงนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับผม ไปหวานใส่ซะแล้วไปหวานใส่ทีมซะแล้ว โอเคแล้วก็ ซี อี โอ ของซาวบวกนะครับผมก็บอกว่าฟอยเนี่ยบอกผมเกี่ยวกับเชลซีนะแต่ในท้ายที่สุดเขาก็อยู่กับซาวบวกต่อไป อย่างที่บอกไปเมื่อวาน อย่างที่บอกไปเมื่อวานก็คือ เชลซีกับฟอยเนี่ยร่วมก่อนหน้านี้ก็คือ ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วเนาะแต่ก็ เหมือนซาวบวกเนี่ยเขาต้องการเงินชดเชย อ่าต้องการเงินชดเชยในการแบบใน ในการที่จะดึงตัวไปเนาะแต่เหมือนอาจจะคุยกันตรงนี้ไม่ลงตัวนะครับแล้วก็ เออฟอยอาจจะเปลี่ยนใจด้วยระหว่างทางนะครับก็ทำให้ เอ่อดีลนี้มันล่ม นะครับผมก็เลย เชลซีก็ยังไม่ได้ director คนใหม่ เนาะก็ เอ่อ อย่างที่บอกก็ โรมาโน่ก็แหกแล้วแหกนะรอบนี้ก็แหกไปแล้วก็ เอ่อออนสตีนก็กลายเป็นว่าพุ่งขึ้นมาเลยพุ่งขึ้นมาเลยก็คือแบบโอเคก่อนหน้านี้ก็ยังเงียบๆอยู่คล้ายๆ feel ของกุนเด้ เออ feel ของกุนเด้เลยแบบอยู่ดีก็ก็มาแล้วก็เออไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ยตอนนั้นเขาก็เงียบๆไปแต่ครั้งนี้ก็ อ่ะของฟอยก็คือมาก็คือว่าแม่นนะแล้วก็เบนเจคอบก็ได้เครดิตในตอนนี้ไปสำหรับข่าวนี้ไปด้วยนะครับ โอเค แล้วอ่ะเราทำไงต่อแล้วก็ move on นะแล้วก็ move on ต่อไปนะครับก็ เอ่อ อ่ะคนที่เชลซีเนี่ยเปิดโต๊ะคุยต่อนะครับผมก็มีข่าวก็คือ เอ่อเป็น เขาเรียกนะเป็นผู้บริหารของ ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมชื่อทีมสไตเดนนะก็ เอ่อคนนี้เนี่ยเป็น เอ่อบริหารด้วยแล้วก็เคย เป็น scout เอ่อเป็น Head of Scout นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายสรรหาเนาะของที่เบรเมนนะแล้วก็เลเวอร์มาก่อนนะครับแล้วก็เคยเป็น ดอฟที่เบรเมนด้วยนะก็ เอ่อเอามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือจริงๆเนี่ยมีข่าวช่วงท้ายๆมันจะมีช่วงที่แบบเหมือน กำลังเข้าเอ่อกำลังจะตกลงกับฟอยได้แล้วก็มีข่าวคนเนี้ยขึ้นมานะแต่ผมไม่ได้เอามารายงานนะครับเพราะตอนนั้นฟอยเนี่ยมาแรงกว่า แล้วก็อ่ะพอฟอยดิวล่มไปนะครับก็ คนนี้ก็ถูกกลับมาทีมเนี่ยทีมสไตรเดนเนี่ยก็ถูกกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งเนาะนอกจากทีมแล้วมีใครอีกนะครับผมก็มีอ่ะพอมิเชลนะครับที่ เอ่อเป็นดอฟของโมนาโกอยู่ตอนนี้เนาะก็ ไปอยู่ใน candidate ที่ที่น่าสนใจนะครับที่เอ่อจะกลับมา พูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ จริงๆพวก เออหลุยส์กัมโปสหรือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ก็ยังมีอีกนะครับก็ก็ยังแบบถูกลือชื่อขึ้นมาพูดอีกเนาะ เออแล้วก็มีคนหนึ่งที่ ที่ผมไม่ได้หารูปมาเนาะก็คือออต้านะครับผมอันนี้เป็น เป็นดอฟของลีดเออเป็นดอฟของลีดนะครับเชลซีก็ เชลซีก็เหมือนแบบติดต่อไปทางลีดว่าขอคุยกับคนนี้ได้ไหมนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะว่า ว่าจะต่อจาก อ่ะฟอยอ่ะเราจะไปคุยกับใครต่อแล้วจะเป็นใครนะครับนี่เพราะจริงๆก็อย่างที่บอกนะก็ ทางบอร์ดของเราเนี่ย ก็ต้องพยายามหา หาดอฟให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อเพื่อมาวางรากฐานของ ของสโมสรต่อไปเนาะ โอเค อ่ะ มีอะไรมาเล่าอีกนะครับผมวันนี้สั้นๆนะข่าวสุดท้ายนะครับ อ่ะ เดนิส ซากาเรียนะครับผมให้สัมภาษณ์นะหลังจากที่ย้ายมาซบเชลซีแล้วนะครับอันนี้เขาไปให้สัมภาษณ์ช่วงที่ระหว่างเก็บตัวทีมชาตินะครับผมก็เขาบอกว่า อ่านักข่าวไปถามว่ารู้สึกยังไงที่ที่ได้ย้ายมาเชลซีนะครับเขาบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเนาะ เออผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะได้ย้ายมาเชลซีนะครับก็ จนมาถึงแบบช่วงหกชั่วโมงสุดท้ายก่อนปิดตลาดเนาะผมก็ไปเก็บของรอเลยแล้วก็หลังจากที่การสัญญาเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็ผมก็ได้ย้ายมาเนาะมันมันเฉียดฉิวมากๆนะครับ แล้วก็ เออมีนักข่าวว่าอ้าวแล้วที่บอกจะไปลิเวอร์พูลล่ะอะไรเงี้ยก็บอกว่าผมก็ได้ยินเรื่องลิเวอร์พูลเนี่ยจากตัวแทนผมเหมือนกันเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือเชลซีนะแล้วผมก็ ผมคิดว่าผมจะมีความสุขที่อังกฤษมากกว่าตอนที่อยู่ที่ตูรินนะครับ อ่าแล้วก็ เอ่อมีนักข่าวถามเรื่องทูเคิลนะครับผมก็เขาก็บอกว่าอ่านี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นข้อพิสูจน์ว่าทุกอย่างเนี่ย ในโลกฟุตบอลเนี่ยมันเกิดมันเกิดขึ้นได้มันสามารถเป็นไปได้ในทุกรูปแบบนะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยผมก็อยากทำงานกับทูเคิลนะทูเคิลเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาย้ายมาที่นี่นะครับผมอ้าว ไม่อยู่แล้วไง อย่างนี้คือยังไงพอตเตอร์เห็นนี่ขึ้นเลยนะ แล้วก็อ่าแล้วก็มีการถามเรื่องอาการบาดเจ็บเนาะก็บอกว่าเออผมรู้สึกดีกับร่างกายตัวเองมาครับตอนนี้แล้วก็ผมต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูแหละเพื่อทำให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็ผมก็เข้าใจ ว่าแบบเออมันต้องมีการย้ายมาเชลซีเนี่ย มันมันเป็นพื้นที่ของการที่เราต้องเข้มข้นมากขึ้นการแข่งขันมันเข้มข้นนะครับแล้วก็ต้องมีต้องมีการดวลกันมากขึ้นนะเขาบอกว่านั่นก็เหมาะกับผมนะครับ ก็มาลองดูกันนะก็มีข่าวว่าพกอาการบาดเจ็บมาจากที่มาจากที่ ยูเว่ด้วยเนาะแล้วก็อ่ะ บทสัมภาษณ์นี้ให้ให้อะไรเนาะก็เห็นว่าเออเหมือนแบบ <laughs> มึงแบบอยากไปไหนก็ได้ปะวะเออแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลก็ได้อ่ะแต่ก็เป็นเชลซีได้มานะแล้วก็อ่ะอยากทำงานทูเคิลไม่ให้เครดิตพอตเตอร์เลย อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะว่า เออเขาย้ายมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงนะครับเรื่องที่วืดฟอยแล้วก็คิดว่าผอ.คนใหม่จะเป็นใครมาคอมเมนต์คุยกันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมอ่ะรวมถึงความเห็นบทสัมภาษณ์ของ เอ่อเดนิส ซากาเรียด้วยนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ